มันก็ไม่ใช่เพราะว่าฉันไม่ได้ใส่ใจหรือว่าไม่ใช่ว่าฉันไม่พยายามนะ แต่ว่าบางทีอ่ะฉันก็ถูก รบกวนสมาธิโดยอย่างอื่น
pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย The Smart Cookie นะคะ หนังสือเล่มนี้จะพาเด็กๆไปรู้จักเจ้าคุกกี้แสนฉลาดชิ้นนี้เลยค่ะ แต่ก่อนที่มันจะมาเป็นคุกกี้แสนฉลาดนะคะ มันเคยไม่มั่นใจในตัวเองมาก่อนค่ะ แต่ว่าจุดเปลี่ยนของ Smart Cookie คืออะไรนะคะ ไปติดตามกันเลยค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลย สวัสดี ฉันคือคุกกี้ ฉันอาศัยอยู่ในร้านขนม อยู่บนร้านเบเกอรี่หัวมุม ซึ่งไกลแม่น้ำ เข้ามาสิ ยินดีต้อนรับสู่ community ชุมชนเล็กๆของพวกเรานะ มันอบอุ่นแล้วก็เป็นสถานที่ที่ support ซึ่งกันและกัน เพื่อที่จะใช้เวลาร่วมกัน มันดีมากๆเลยล่ะ ชีวิตของฉันน่ะมันไม่ได้หวานชื่นเหมือน cakewalk หรอกนะ เมื่อฉันน่ะยังเด็กฉันก็ไม่รู้วิธีที่จะอยู่ที่นี่อย่างไร และเป็นเวลานานเลย ฉันก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจที่จะพูดความคิดเห็นของฉันกับคนอื่น ฉันรู้สึกว่าฉันไม่ค่อยฉลาดเลย ฉันต้องการที่จะเป็นคุกกี้อันนึง ซึ่งรู้ทุกคำตอบเลย เป็นคุกกี้ซึ่งรู้สึกมั่นใจที่สุดเลยในกลุ่ม แล้วก็เป็นคุกกี้ที่พูดว่าอาฮ่าได้นะคะ เมื่อฉัน solve ปัญหาได้ เมื่อมองย้อนกลับไปนะคะ ฉันก็เริ่มมีปัญหาบางอย่างตั้งแต่วันแรกๆที่ฉันไปโรงเรียนค่ะ ฉันไปที่โรงเรียนที่ชื่อว่า Gingerbread House นะคะ หรือว่าโรงเรียนขนมปังขิงนั่นเอง คุณครูของฉันนะคะ ชื่อว่า Miss Biscotic ค่ะ ก็เป็นครูที่ใจดีแล้วก็อดทนมากเลย เมื่อฉันไปถึงในตอนเช้า คุณครูเขาก็จะโบกมือแล้วก็ยิ้มให้ฉันนะ แต่ว่าฉันก็เรียนได้ไม่ค่อยดีหรอก ฉันน่ะไม่เคยที่จะยกมือเลย เพราะว่าฉันไม่รู้คำตอบเร็วเท่ากับคนอื่น แล้วฉันก็เสร็จช้าสุดเลยนะตอนทำแบบทดสอบอะ มันก็ไม่ใช่เพราะว่าฉันไม่ได้ใส่ใจหรือว่าไม่ใช่ว่าฉันไม่พยายามนะ แต่ว่าบางทีอะฉันก็ถูก รบกวนสมาธิโดยอย่างอื่น ฉันก็อาจจะคิดไปเรื่องอื่นนะ แล้วมีครั้งหนึ่งที่ฉันสะกดผิดอะคำว่าโดนะ มันดูแบบฉันรู้สึกแย่มากเลย และอีกครั้งหนึ่งฉันก็แบบลบเลขผิดด้วยอะนะ ดังนั้นฉันก็เลยไม่รู้แล้วล่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันก็ไม่อยากจะยอมแพ้นะ ฉันจินตนาการว่าโต๊ะของฉันน่ะมันเหมือนอยู่กลางทะเลเลยอะ เพราะว่าฉันรู้สึกอ้างว้างโดดเดี่ยวมากเลย และในตอนกลางคืนน่ะ ฉันก็ต้องไปนอนในโหลคุกกี้ใช่ไหม ซึ่งต้องนอนร่วมกับคนอื่นประมาณ มีเพื่อนอยู่อีกประมาณ6โหลอะ ซึ่ง มันเบียดกันมากเลย แล้วฉันก็ตื่นมาตลอดทั้งคืนเลย แล้วก็มองไปที่หน้าต่าง แล้วก็รู้สึกกังวล แล้วมันก็เป็นแบบนี้ทุกวันทุกวันเลย แต่ว่าก็มีบางอย่างเปลี่ยนแปลงบางสิ่งนะ มันก็คือการบ้านนั่นเอง มิสบิคอติกคุณครูนะ ก็เรียกทุกๆคนเลย แล้วก็บอกว่าคืนนี้นะ ให้เธอไปสร้างสรรค์บางสิ่ง ซึ่งสร้างมาเป็นแบบ ordinary completely สร้างมาได้ด้วยตัวเองนะ เป็นอะไรก็ได้นะ ที่เธออยากจะเป็น แล้วก็เอามาโชว์ให้เพื่อนๆอ่ะ พรุ่งนี้ และนั่นแหละมันก็คือเป็นปัญหาอีกอันหนึ่ง เพราะว่า มิสบิสคอจิกนะ หรือว่าคุณครูเนี่ยขยิบตาใส่ฉันนะ แต่ว่าฉันก็รู้สึกว่า เฮ้ย เหมือนมีแบบผีเสื้อบินอยู่ในท้องเนี่ยเป็นล้านๆตัวเลย ฉันรู้สึกกังวลนะว่า เอ้ย ฉันน่ะจะทำอะไรดีล่ะ ที่ติดเป็นตัวฉันเอง แล้วก็ต้องเอามาให้เพื่อนๆแบบบอกเพื่อนๆพรุ่งนี้ ฉันก็เลยกลับบ้านนะ แล้วก็อันดับแรกฉันก็เลยเริ่มไปทำคุกกี้นะ แต่ว่าแบบฉันก็ทำมันไม่สำเร็จ อีกอันนึงฉันก็พยายามที่จะแบบไปตอกตะปูเพื่อที่จะสร้างอะไรบางอย่างขึ้นมา แต่มันก็ไม่ดี ฉันก็เลยจะไปแกะสลักนะ แต่ว่ามันก็แย่เหมือนเดิมอะ ฉันก็เลยสงสัยว่า เอ้ย แล้วถ้าเกิดว่าฉัน ทำผิดพลาดอีกอะ แล้วฉันจะเอาอะไรไป present ดีล่ะ แล้วฉันอะก็มองออกไปที่นอกหน้าต่าง แล้วก็มองฝนตกลงไปกระทบกับแม่น้ำนะ ซึ่งมันเป็นบางอะไรที่มันดูแปรปรวน เป็นน้ำแบบแปรปรวนมากเลยนะ น้ำเนี่ยกระเพื่อมไปกระเพื่อมมา โอ้ แล้วฉันก็พูดว่า อาฮ่า ฉันมีความคิดแล้วแหละ ฉันอยากจะเขียนกลอนขึ้นมา และหลังจากนั้นฉันก็รู้สึกตกอยู่ในสถานที่ที่หนึ่ง ฉันเริ่มเขียน เขียน เขียน เขียนไปโดยที่ไม่รู้เลยว่าเขียนไปนานแค่ไหนแล้วนะ เพราะว่าเวลา1ชั่วโมงอ่ะมันผ่านไปเร็วมาก และฉันก็พูดว่า อาฮ่า เมื่อฉันเขียนเสร็จแล้ว คืนนั้นนะ ฉันนอนไม่หลับเลย เพราะว่า ไม่ใช่ว่าฉันกังวลนะ เป็นเพราะว่าฉันตื่นเต้น ฉันรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกฉลาดมากๆเลย แล้ววันต่อมานะ มิสบิสคอกิตก็ขอให้มีอาสาสมัครนะมาแชร์ให้เพื่อนๆรู้ว่าพวกเขาทำอะไรได้บ้าง มีเด็กคนนึงนะก็มาโชว์ว่าเขาก็มาทำ frost art แบบนี้ได้ และคนต่อมานะเขาก็เป็นเด็กที่มา ประดิษฐ์เครื่องจักรที่เป็นโรยขนมลงไปแบบนี้ มันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากเลยที่ได้เห็นว่าทุกๆคนน่ะสามารถทำดีได้แตกต่างกัน และสุดท้ายนะ มิสบิสคอกิตก็มาหันมาที่ฉันใช่ไหม แล้วก็ถามว่า แล้วมีอะไรที่จะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังไหม ฉันก็คิดนะว่าบางทีเนี่ย ถ้าฉันไป present เนี่ย ฉันจะรู้สึกกดดันมากเลย แต่ว่าฉันก็ตัดสินใจที่จะออกไปยืนหน้าห้อง ฉัน สังเกตเห็นว่ามือของฉันเริ่มสั่นแล้วก็ปากเริ่มแห้งแล้วนะ แล้วก็พูดว่าฉันจะมาอ่านกลอน My Crumble Day นะออกไป แล้วเสียงเนี่ยก็สั่นมากเลย แล้วฉันก็พยายามอ่านออกไป ฉันพูดแล้วฉันก็ได้ยินใครบางคนอ่ะหัวเราะคิกคัก แล้วก็มีเพื่อนๆอ่ะหัวเราะในส่วนที่ฉันอ่ะตั้งใจที่จะทำให้มันตลกด้วย แล้วสุดท้ายนะฉันก็อ่านมันจนจบ แล้วฉันก็รู้สึกว่าฉันได้กลายมาเป็นคนที่มั่นใจแล้ว และในท้ายที่สุดทุกๆคนก็ปรบมือให้แล้วก็ให้กำลังใจ ฉันสัญญากับพวกเธอว่าฉันจะไม่มีวันลืมวันนี้เลย คุณครูบิสคอจิกเนี่ยก็ชื่นชมนะว่าไม่มีใครสามารถที่จะแต่งกลอนได้เหมือนเธอเลย มันเป็นเฉพาะตัวเธอจริงๆ อาฮ่าฉันทำมันได้แล้ว ฉัน สร้างบางอย่างที่จะแชร์ให้กับโลกนี้ได้ และมันก็เป็นโลกของฉันด้วยอย่างน้อย ในช่วงพักที่เหลือ ฉันก็วางแผนว่าฉันจะเขียนกลอนอันต่อไป ฉันจะเรียกมันว่า My Sweet Morning ตอนเช้าที่แสนหวาน อาฮ่าฉันคิดว่าฉันได้หัวเรื่องแล้ว หลังจากนั้นในช่วงบ่าย มิสบิสคอติกก็ให้กระดาษโน้ตกับฉัน ฉันควรจะเขียนกลอนต่อไปไม่สำคัญว่ามันจะเป็นอย่างไร ซึ่งโน้ตนี้ก็มีความหมายกับฉันมากเลย ที่โรงเรียนฉันค่อนข้างที่จะแตกต่างหลังจากนั้น ฉันไม่กลัวที่จะยกมือตอบคำถาม หรือว่าแบ่งปันผลงาน แน่นอนบางอย่างก็อาจจะไม่ง่ายสำหรับฉันนะเมื่อเทียบกับคนอื่น แต่ว่าตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าฉันสามารถที่จะเก่งขึ้นได้ในหลายๆทาง เธอไม่จำเป็นที่จะต้องมีคำตอบสำหรับทุกๆคำถาม หรือว่าทำได้ดีสุดๆในทุกๆอย่าง หรือว่าเป็นที่หนึ่ง เธอต้องการเพียงแค่โอกาสที่จะลองทุกๆอย่างเลยที่จะหาว่าเธอต้องการที่จะทำอะไร ถ้าถามฉันนะ ฉันได้เรียนรู้ว่าฉันสามารถเขียน ฉันสามารถคิดไอเดียดีๆ แล้วก็ฉันก็พบว่าสิ่งอื่นๆก็ดีเหมือนกัน ฉันไม่รู้สึกว่าฉันอยู่ในทะเลอีกต่อไป มันก็เหมือนล่องลอยอยู่ในแม่น้ำ และส่วนที่ดีที่สุดก็คือมีอีกหลายส่วนเลยที่สามารถเรียนรู้ได้ เพราะว่าพวกเราเป็นคุกกี้ที่ฉลาดสุดๆไปเลย จบแล้วล่ะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ